อำลาโต๊ะข่าวไปใช้ชีวิตที่ถิ่นเกิด บ้านที่เชียงใหม่ต๊ะ นารากร อดีตผู้ประกาศข่าว บั้นปลายใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับลูกนับ 10 นารากร ติยายน ชื่อเล่นต๊ะ เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ เกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2510 อดีตผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงจากสถานีโทรทัศน์ไอทีวี ต่อมาก็ได้ไปอยู่ที่ไทยทีวีสีช่อง 3 และต่อมาก็ได้เป็นผู้ดำเนินรายการ (พิธีกร) ในหลายรายการเช่น รายการเจาะใจ รายการขบวนการแก้โกง และกลับมาอยู่ที่ไอทีวีอีกครั้ง และอดีตผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ทีไอทีวี จนเป็นผู้อำลาการออกอากาศวันสุดท้ายของสถานี อดีตผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดสี รองผู้อำนวยการฝ่ายข่าวมีเดียสตูดิโอจำกัด รวมทั้งเคยเป็นผู้ประกาศข่าว และผู้อำนวยการฝ่ายข่าวช่องวัน ทำเอาวงการข่าวสะเทือนเลยทีเดียว หลังหนึ่งในคนข่าวคุณภาพ นารากร ติยายน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจ นารากร ติยายน อำลาหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารงานข่าว และผู้ประกาศข่าวของช่องวัน 31 แล้ว โดยระบุว่าตอนนี้ตามไม่ได้อยู่ช่องวัน 31 แล้วนะคะ ลาออกมีผลสิ้นเดือนนี้ค่ะ แต่ยังเป็นนารากร ติยายนคนเดิม จะมีผลงานที่ไหนอย่างไร แล้วจะมาอัปเดตนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รักกันเสมอมา ขณะเดียวกัน ชาวเน็ตก็จับตาข้อความของต๊ะ นารากรในเฟซบุ๊กส่วนตัว ที่ระบุข้อความสั้นๆ ชวนให้คิดว่า ในวันที่ปล่อยวางจากความรับผิดชอบ แต่ไม่อาจตัดใจจากความห่วงใย น้องๆที่มาทำงานกับเราเพราะความศรัทธา กำลังลำบากเพราะความไม่เข้าใจของผู้บริหารองค์กร พี่จะช่วยเท่าที่มีกำลัง เราไม่ทิ้งกันในยามลำบาก 31 ปีในวงการทีวี และประสบการณ์ด้านงานข่าวของนารากร ติยายนหรือคุณต๊ะ ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดี ณ วันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธในฝีมือที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ผ่านงานผู้สื่อข่าว (พิธีกร) และผู้ประกาศข่าวในหลายรายการ หลายรูปแบบ ในยุคทีวีอนาล็อก คุณต๊ะคือผู้ประกาศข่าวที่เคยทำงานกับทุกช่องมาแล้ว ก็คือทำงานเกี่ยวกับทีวีนี่แหละค่ะ เริ่มจากการเป็นนักข่าวก่อน แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวที่ช่องไอทีวีเป็นช่องแรก คนที่เกิดหลังปี 2550 คงไม่รู้จักไอทีวีแล้วล่ะ เพราะว่ามันปิดไปแล้ว แล้วก็ไปอ่านข่าวที่ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 เรียกว่าทำมาหมดแล้วทุกช่องในยุคอนาล็อก พอเข้ายุคทีวีดิจิตอลก็ได้เข้าไปทำงานกับช่องวัน 31 ไปเป็นผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารข่าว สร้างทีมฝ่ายข่าวช่องวัน 31 ขึ้นมาในยุคแรก ส่วนถ้าเป็นงานอื่นๆก็เคยเป็นพิธีกรรายการเจาะใจ แล้วก็เคยทำวิทยุด้วย ตัวต๊ะเองทำงานทีวีมาตั้งแต่ปี 2533 นะ มาถึงปีนี้ก็ 31 ปีแล้ว เริ่มทำงานตอนเรียนจบมหาวิทยาลัยพอดี